สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บแป๊บจ้ะวันนี้แววแล้วก็ลูกๆ จะไปบ้านของอ่ะเจนน่ากันจ้ะ แม่ของเจนน่าอยากจะจัดอ่ะวันวาเลนไทน์เนาะเป็นอ่ะดื่มน้ำชาจ้ะอ่าแม่ของเจนน่าก็เลยโทรมาชวนแววเนาะแววก็ลูกๆก็เลย นี่แหละจ้ะแต่งตัวจะออกไปอ่ะบ้านของเจนน่าจ้ะแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องออกไปรับแกบบี้แล้วก็ไปรับไอเชียก่อนจ้ะเพราะว่า เด็กๆสองคนเนาะเขาก็ถูกเชิญไปในงานด้วยจ้ะแต่ว่าแหววน่ะจะไปรับอ่า อ่าไอเชียแล้วก็แกบบี้ที่บ้านจ้ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปบ้านของเจนน่ากันจ้ะเดี๋ยวแหววต้องแวะไปซื้อดอกไม้ก่อนเนาะแล้วก็จะไปซื้อพวกลูกอมให้เด็กๆที่ในงานด้วยจ้ะแต่ว่าก็ไม่ได้จัดงานใหญ่อะไรหรอกก็มีแต่ เด็กๆที่เขาสนิทสนิทกันเดี๋ยวยังไงตามไปดูกันเลยจ้ะแล้วก็ไปดื่มน้ำชาด้วยกันที่บ้านของแม่ของเจนน่าจ้ะ เราเข้ามาในร้านดอกไม้แล้วจ้ะ เดี๋ยวมาหาซื้อดอกไม้กัน ว่าจะซื้อดอกไม้อะไรดีไปให้แม่ของเจนน่าเนาะ โอ้นี่ก็สวย อันนี้เป็นต้นไม้เด้เนี่ย ต้นไม้จริงจ้ะแต่แต่ว่าดอกไม้เนี่ยดอกไม้ปลอม มาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรดี เราต้องเอาถุงยางก่อนจ้ะ เดี๋ยวซื้อช็อกโกแลตไปให้เพื่อนๆจ้ะ น้องเจนต้าเลือกช็อกโกแลตให้เพื่อนๆก่อน มีช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์เต็มเลยจ้ะ ซื้อไปให้เพื่อนๆทุกๆคนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านแกบบี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวรอแกบบี้ออกมาก่อนจ้ะ อุ้ยดอกไม้แบบ เอาขยับไปดอกไม้ นี่จ้ะดอกไม้ที่เราซื้อไปให้แม่ของเจนน่าเนาะ จ้ะ ยังสวยเลย ที่น้องชบาแล้วก็น้องเจนต้าซื้อไปให้เพื่อนๆเขาเนาะแต่ละคนก็จะชอบช็อกโกแลตแล้วก็ลูกอมแตกต่างกันจ้ะ ตรงนู้นด้วยจ้ะก็ตรงน้องเจนต้าถือไหนมามิดูสิลูก นั่นจ้ะ ซื้อไปให้เพื่อนๆด้วยคนละชิ้นจ้ะ มารับอาเชอร์จ้ะมา แล้ว
Well, sometimes you have to have an outfit change because sometimes
แต่งตัวมาอย่างน่ารักเลยเด้อมาแล้วจ้ะ
<laughs>
มาถึงบ้านเจนน่าเลยจ้ะ เด็กๆเข้าไปในนั่นกันละ เราได้ดอกไม้มาฝากแม่เจนน่าด้วยจ้ะ แล้วก็ขนม ช็อกโกแลตในนี่จ้ะ ในถุงเนี่ย That's fine. That's fine.
Come on, so we can get your picture too.
แม่ของเจนน่าตัดผมใหม่จ้ะ ตัดผมสั้น
Come sit down so you can, we can take your picture too. Not in your bedroom, right?
เด็กๆมากันแล้วจ้ะ
Everybody sit down so uh, Siri can take your picture at the table. No, Mara, sit. Oh, you're not a girl. Mara, sit. There's uh, Nutella, fluff, and bananas, but that's over there. It was too messy, so if you want one of those, I'll bring it to you. Um, cream cheese. It's cream. I'm gonna give you hot water for the tea.
Oh.
So we have Paris tea, which that can actually do a couple of different pots of tea. So if you're gonna use that, just set it on like your little pink plate. Um, and then River brought lemon ginger tea. And this one smells really good, berry medley tea. And we have a peach tea and a black variety tea.
Lavender.
And I have plain tea. Okay, so you guys want lavender? You want lavender? Here you go. Oh.
Yeah, I'll have that.
Ooh.
Yours is um I
Who else wants lavender? Or berry, whatever it is. Is that lavender? Was there a lavender tea somewhere? This is berry.
This is lavender.
Oh, I'm sorry. I gave you the wrong one. This is berry. Okay, here comes the lavender. Give the other one back.
Try something different.
You wanted lavender, right?
Try something different.
No, I don't like things like that.
I'll have this one. I have lavender all the time. Okay. What would you like, River? The lemon ginger or the berry?
Um, Turn it from like a blue to like a purple.
Really?
Mm-hmm. That's really cool. I have that too at my house.
You do? Where did you get it?
I don't know, I think we ordered it. We've had it for a while.
I'm probably gonna try to ask you for a tea maker or another one of those sometime. Is that like one of the ones that makes sweet tea? Same type of thing? All right, so the, the cream and sugar is right there. You all have your, I'll get another spoon for the sugar. I have a
Smart. <laughs> Um,
I don't have like.
kind of in my way.
I'm, I'm trying to wait for her.
Um, is she rude? Yeah, I'ma just go. Just go. Thank you.
แม่เจนน่าจ้ะ <laughs> มาบ้านของแม่เจนน่าจ้ะยายของเจนน่าจ้ะแกกำลังทำเครื่องอ่ะไอจุ่มช็อกโกแลตอยู่เนาะนี่เด็กๆเขากินไปกันแล้วจ้ะดูแมวของเจนน่าจ้ะ
Mama.
นี่จะดอกไม้ที่เอาให้แม่เจนน่าเนาะนี่แมวของเจนน่าจ้ะดูขนยังงามเลยไปแล้วไปแล้ว
I'm not getting mine.
ไปแล้ว ไปหายายของเจนน่าจ้ะ
You get kisses?
อ๋อดูยังน่ารักเลย
Mochi.
Don't eat 'em. Smell the flower. Smell.
Sit. Your paw. Get that paw? Good girl. All right, ready? Down. Roll over. There you go. Go,
ไม่ยอมหมุนเอาหมุนแล้ว
Just give her the treat. She tried. Give her the treat.
She just want to eat. That's it.
She's learning.
<laughs> เจน่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วจ้ะไปแล้ว